การไถของหนูมันไม่น่ากลัวหรอกแล้วแต่
อย่านะคะ จริง
ศรัทธาของพี่ๆนะคะว่าพี่ๆจะมีตามกำลังเท่าไหร่หนูก็ไม่ได้อยากบังคับ แต่ว่าทุกวันนี้แม้กระทั่งมาม่า6 บาทหนูยังซื้อไม่ได้เลยเพราะเขาขึ้นราคาเป็นห่อละ11
โอ้โห
บาทแล้ว
โอ้จริงเหรอ
ใช่ มันเป็นแบบว่าห่อแบบจัมโบ้มันไม่มีห่อเล็กๆขายแล้ว เพราะว่าตอนที่หนูไปซื้อมันไม่มีร้านขายของชำมันมีแต่ร้านสะดวกซื้อที่หาซื้อได้ตามทั่วไปซึ่งมันห่อละ12 บาท หนูก็เลยจะต้องนั่งขอข้าวจากคุณป้ากิน บางทีหนูเดินผ่านตลาดหนูก็ได้กินหมูปิ้งหรูๆที่เขาปิ้งกันอยู่ที่เตาหนูก็ไปดมแล้วก็นั่งตักข้าวเปล่าๆกินเพื่อจินตนาการถึงรสชาติของหมูปิ้งที่อยู่บนเตา เพราะว่า กลิ่นเค็มๆที่มันโชยมาผ่านหมูปิ้งมันทำให้รสชาติของข้าวหนูมันอร่อยขึ้น รสชาติที่มีรสหวานกับเค็มๆตามกลิ่นมันทำให้รู้สึกหนู มีบุญคุณกับข้าวมื้อนี้มากๆ
ต้องให้แล้วจังหวะนี้อ่ะ
<laughs>